ถึงการที่จะตรวจเช็คสุขภาพร่างกายก่อนเราเนี่ยเป็นบางทีเราไม่รู้ตัวเนาะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความดัน เบาหวานหลอดเลือดอ่ะพวกเนี้ยเป็นทีปุ๊บช็อกน็อกเลยทีนี้กลายเป็นติดไม่เตียงเรารับมือกันไม่ทันลูกหลานเรารับมือไม่ทันเพราะงั้นเราต้องใช้หลักการรู้ก่อนเป็นโรคนะครับ
ผู้ป่วยติดเตียงที่แย่เลยอ่ะมันเยอะ ลักษณะแผลก็ตามที่ดูจากเมื่อกี้นะคะ ที่บรรยายก็คือมีทั้งเริ่มเป็น
สำหรับวันนี้มีความรู้มากค่ะ ได้รับความรู้อย่างเต็มที่ได้รู้จักหลาย ๆ คน และขอบคุณที่ชักชวนเราเข้ามาได้ได้รับความรู้ดีๆ แบบนี้ ได้รู้เรื่องยา ได้รู้เรื่องการรักษาแผล
ถามว่าได้อะไรได้เยอะมาก เพราะว่าจริง ๆ แล้วในการที่เราลงพื้นที่เนี่ย เราการที่เราลงช่วยเหลือไปส่วนหนึ่ง แต่จริง ๆ แล้วอ่ะถ้าจะเป็นการที่ทำให้ผู้ป่วยเนี่ยอยู่ได้อย่างยั่งยืนคือการที่เรา protect เราต้องรู้ก่อน รู้ก่อนไม่ให้เกิดโรคเป็นสิ่งที่ดีที่สุด แล้วก็ขอบคุณสำหรับการอบรมครั้งนี้นะคะ พวกเราสนุกแล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็โดยรวมแล้วเนี่ยสามารถไปต่อยอด แล้วก็สามารถไปลงพื้นที่ได้นะคะ
นะคะมีความสนุกสนานในการเรียนได้ความรู้นะคะในหลาย ๆ เรื่องเรื่องถ้าสมมติว่ามีผู้ป่วยในชุมชนมีแผลทีมเส้นด้ายก็จะมีทีมงานไปช่วยดูแลไปแนะนำผู้ดูแลรวมถึงแนะนำทางอาสาเพื่อให้แผลแห้งสนิทแล้วดีขึ้น นอกจากการอบรมเรื่องการดูแลแผลแล้วทีมเส้นด้ายยังช่วยสนับสนุนในหลาย ๆ ด้านให้มีอาชีพเรื่องความเป็นอยู่ไปช่วยตัดพื้นที่หาทีมงานไปช่วยพื้นที่ให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คือบ้านเดิม แต่ให้ผู้สูงอายุปลอดภัยมากขึ้นในหลาย ๆ เรื่อง วันนี้ก็ต้องขอบคุณทีมงานเส้นด้ายมาก ๆ ค่ะ ที่ให้ความรู้และที่จะนำข้อมูลต่าง ๆ ไปลงสู่ชุมชนขอบคุณค่ะ
ต้องขอบคุณหัวใจพี่ๆจริงๆถ้าไม่มีพวกพี่เนี่ยมันเดินต่อไม่ได้หรอกครับ ด่านหน้าจริงๆคือพวกพี่และหลากหลายคนก็ทำงานด้วยหัวใจเราต้องยอมรับก่อนว่าคนที่เข้าใจในเนื้องานด่านหน้าจริงๆคือพวกพี่ ผมลงไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงลงไปช่วยตอนน้ำท่วมลงไปห่อไปหิ้ว ผมก็ไปได้แค่วันเสาร์อาทิตย์ แต่พวกพี่อยู่เขาทุกวัน และหลากหลายคนก็ทำงานด้วยหัวใจก็ไม่ได้ค่าตอบแทนอะไรหรือค่าตอบแทนก็อาจจะน้อยและ แต่พี่ก็เดินต่อ ผมก็ไม่รู้จะกราบขอบคุณแทนประชาชนยังไง